ไมกี้ ปณิธานกับความภูมิใจและความสำเร็จที่ได้มาเพราะใจสู้ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากกับบทบาท คุณฉัตรหรือพันตรีนายแพทย์หม่อมหลวงฉัตรเกล้าจุฑาเทพในเรื่อง ขวัญฤทัย จากละครชุด ดวงใจเทวพรหม ซึ่งถือว่าเป็นผลงานเรื่องแรกและได้แจ้งเกิดให้กับพระเอกหนุ่ม ไมกี้ ปณิธานบุตรแก้วได้เป็นอย่างดี เพราะแม้ว่าจะอวสานลงไปแล้วแต่ก็ยังถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก ทั้งนี้เมื่อชวนไมกี้ย้อนกลับไปในจุดเริ่มต้นที่ได้มาเป็นหนึ่งในทายาทของห้าสิงห์จุฑาเทพไมกี้ก็เล่าให้ฟังว่า วันที่ผมมาแคสโปรเจกต์นี้กดดันมากๆ ด้วยความที่ผมเคยดูสุภาพบุรุษจุฑาเทพ แล้วทั้งแม่คุณยายแล้วก็ทุกคนที่ผมรู้จักเป็นแฟนละครของคุณชายหมอพุทธิพัฒน์รับบทโดยเจมส์จิรายุ อยู่แล้วและบังเอิญมากๆที่ผมมีโอกาสและความโชคดีได้มารับบทฉัตรเกล้าลูกชายของคุณชายพุทธิพัฒน์ ตื่นเต้นมากๆรู้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าผมต้องทำการบ้านหนักมากๆผมไม่อยากให้ทุกคนผิดหวัง โดยในความรู้สึกแรกที่รู้ตัวว่าแคสติ้งผ่านและได้เล่นเรื่องนี้มันชาชาไมกี้ว่าพร้อมเสียงหัวเราะ ไม่ค่อยรู้สึกอะไรในตอนแรกเพราะว่าไม่รู้ว่ามันคือความจริงไหมตอนนั้นยังประมวลผลอะไรไม่ได้เลยมันเกินคาดมากๆมารู้ตัวอีกทีก็ต้องเริ่มทำงานเลยแทบจะไม่มีเวลาได้ดีใจเลยครับ ก่อนจะออกตัวว่าคือมันดีใจมากๆที่ได้มาลองอะไรแบบนี้แต่ก็ไม่รู้จะดีใจกับอะไรเพราะผมก็ไม่เคยมาอยู่ในวงการนี้เหมือนกัน ไม่เคยทำการแสดงไม่รู้ว่าจะต้องมาเจอกับอะไรเจอกับใครบ้างทุกอย่างมันตื่นเต้นไปหมดเลย เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นจากศูนย์ต้องเตรียมตัวทุกอย่างเริ่มตั้งแต่ไปเรียนรู้วิธีการแสดงวิเคราะห์ตัวละครปรับบุคลิกภาพดูแลตัวเองเพื่อให้ภาพมันออกมาดีที่สุดปรับการพูดด้วยเพราะมาจากภาคเหนือเลยมีสำเนียงก็ติดเหนือมาด้วย ก็ต้องมาหัดพูดภาษากลางให้ชัดต้องมาหัดดูละครไทยต้องมาศึกษางานของผู้กำกับศึกษางานผู้จัดละครศึกษางานของนักแสดงให้เราร่วมงานด้วยมันหลายอย่างมากๆครับ ทั้งหมดนี้ผมต้องทำในระยะเวลาไม่กี่เดือนแล้วก็เลยเป็นอะไรที่ยากมากๆ ทั้งนี้เมื่อถามว่ายากกว่าที่คิดไหมไมกี้ก็ตอบกลับมาทันทีว่าจะให้พูดแบบนั้นก็คงไม่ได้ สำหรับผมต้องบอกว่ายากกว่าที่ไม่กล้าคิด ด้วยความที่ผมไม่รู้ผมก็เลยไม่รู้ว่าความยาก limit มันอยู่ตรงไหนผมรู้สึกว่างานการแสดงหรือว่างานวงการบันเทิงมันไม่มีเพดานความยากมันไปได้เรื่อยๆเราคิดว่าเราดีแล้วเราก็ยังไปได้อีกมันมีการพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆ เลยกลายเป็นว่าทำให้เต็มที่เท่าที่ร่างกายจิตใจตัวเองไหวเพื่อให้มันไปได้ดีที่สุด มันไม่มีถึงจุดนี้แล้วจะผ่านนะถึงจุดนี้แล้วจะดีที่สุด ไม่มีเลยครับก็เลยแบบบอกไม่ได้ว่ายากเหมือนที่คิดไว้ไหมเพราะคิดไม่ถึงผมไม่ได้ตีความยากไว้แต่แรก หลังจากที่ต้องเตรียมความพร้อมในการต้องมาเป็นนักแสดงในช่วงเวลาไม่กี่เดือนกับความรู้สึกในวันแรกที่เข้ากองไมกี้บอกว่ายังจำได้ดี ด้วยเพราะตื่นเต้นมากที่ลากเสียงคำว่ามากไปยาวอีกหลายกิโล ผมไม่รู้ว่าจะเอามือไปวางไว้ตรงไหนขาจะเดินยังไงกระพริบตาจังหวะไหนกลืนน้ำลายยังไงคือไม่รู้อะไรเลย แรกๆผู้กำกับจะจัดคิวให้ผมเล่นแค่วันละซีนเองเพราะผมยังใหม่มากๆกองถ่ายต้องใช้เวลามากๆกับผม แค่ท่องบท 2-3 บรรทัดไปยังลืมเลย ซึ่งมันไม่เหมือนกิจกรรมโรงเรียนที่ผมเคยทำผ่านมาเลย อันนั้นผมเป็นตัวเองแต่ละครต้องเล่นไม่เป็นตัวเองกลายเป็นว่าการไม่เป็นตัวเองมันยากมาก ก็สมบุกสมบันมาค่อนข้างเยอะผ่านอะไรมาเยอะมากๆเหมือนกันภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่ปี ทุกคนช่วยกัน support เคี่ยวเข็นผมเพราะทุกคนอยากให้งานออกมาดี ถ้าพูดถึงความสำเร็จจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพเมื่อดวงใจเทวพรหมต้องมารับไม้ต่อไมกี้บอกว่าทุกคนคาดหวังอยู่แล้วแฟนนิยายก็คาดหวังก็เลยทำให้ทุกคนทุ่มเทกับงานนี้มากๆ ซึ่งก็เป็นความโชคดีของผมเหมือนกันที่ได้ร่วมมือกับทั้งมืออาชีพทุกๆคนแล้วทุกคนเต็มที่ทุ่มเทเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกันได้มากๆ และกว่าจะผ่านวันนั้นมาได้วันที่การแสดงไม่ใช่เรื่องง่ายนั้นพระเอกหนุ่มก็บอกว่า ไม่มีการปลดล็อกอะไรไม่มีจุดไหนที่ป้าแจ๋วยุทธนาลอพันธ์ไพบูลย์ไม่ด่าเลย แต่ผมรู้สึกว่าทุกเหตุการณ์ในกองถ่ายเป็นการเรียนรู้หมดเลย หากจะถามว่าผ่านมาได้ยังไงก็น่าจะเพราะทุกคนที่รายล้อมที่คอยช่วยเหลือและมีเจตนาที่ดีต่อกัน ในส่วนของตนเองก็แค่ต้องสู้และพยายามให้สุดความสามารถ ผมก็ทำการบ้านทุกวันศึกษาการแสดงให้เยอะมากๆตามเขาให้ทันเพื่อไม่ให้เป็นตัวถ่วงของกองถ่าย ส่วนเรื่องบทละครก็ต้องตีความมาให้ดี นิยายก็ต้องไปอ่านมาก่อนเพื่อให้เรานำเสนอฉัตรเกล้าในมุมมองของคนอ่านนิยายได้ดีมากๆ หน้าที่ของเราคือการทำให้ฉัตรเกล้ามีชีวิตขึ้นมา ก็อยากจะทำให้ดีที่สุด รวมถึงศึกษาย้อนไปถึงรุ่นพ่อแม่คุณชายหมอและกรองแก้วว่าเขาเล่นเป็นยังไง เพื่อให้เรานำเสนอมุมของคุณพ่อคุณแม่ออกมาในรูปแบบไหน นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการตีความและประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างระหว่างตัวไมกี้เองกับคุณฉัตร ณ ตอนนั้นผมถ่ายละครอายุ 18 ปี ผมจะต้องไปรับบทเป็นคนอายุ 27 ปี คนที่เขามีประสบการณ์ชีวิตมากกว่าเราประมาณ 10 ปี เขาต้องผ่านอะไรมาบ้างทั้งฐานะทางสังคมที่ไม่เหมือนกัน การตัดสินใจเรื่องความรัก การตัดสินใจเรื่องครอบครัวไม่เหมือนกัน การเสียสละไม่เหมือนกัน ความดีความชอบมันหลายอย่างมากขึ้น ผมต้องทำทุกอย่างพร้อมๆกัน ผมบอกตัวเองให้สู้ๆไปเรื่อยๆ อย่าท้อเพราะว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเราทำเต็มที่แล้วเราจะภูมิใจในตัวเราเอง ทั้งนี้เมื่อถามถึงความรู้สึกที่ได้แจ้งเกิดจากละครเรื่องแรกในชีวิต พระเอกหนุ่มน้องใหม่ก็ว่า พูดคำไหนไม่ได้เลยนอกจากคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคำติชม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมาตั้งแต่แรก มันท่วมท้นมากๆ ไม่คิดมาก่อนว่าจะมีคนชื่นชอบขนาดนี้ มีคนรอดูขนาดนี้ชื่นใจมากๆครับ